สัจนิรันดร์คืออะไร ทำอย่างไรได้บ้าง คลิปนี้เรามาทำไปพร้อมกันเลยครับ สัจนิรันดร์เนี่ยคือประโยคครับที่เป็นความจริงทุกประการ ไม่ว่าประพจน์นั้นจะประกอบมาจากรูปแบบไหนเนี่ยก็ต้องออกมาเป็นความจริงทุกประการนั่นเองครับ เราสามารถตรวจสอบได้สองวิธีหลักๆครับ ก็คือวิธีที่หนึ่งเนี่ยใช้ตารางความจริงได้เลย จากคลิปที่พี่สอนในเรื่องของตารางความจริงแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเมื่อเราสร้างความจริงทุกๆแบบออกมานะครับ เราจะทราบได้เลยนะครับว่าประพจน์นั้นมีค่าความจริงเป็นอะไรได้บ้าง ซึ่งถ้าค่าความจริงออกมาเป็นจริงทั้งหมดรูปแบบนี้เนี่ยแสดงว่าประพจน์ในข้อนี้เนี่ยเป็นสัจจนิรันดร์นั่นเองครับ ต้องเป็นจริงทุกประการเนาะ ส่วนวิธีที่สองเนี่ยคือทดสอบความเป็นเท็จครับ ให้เราตรวจสอบประพจน์ในข้อนั้นว่าเป็นเท็จไหม โดยการลองแทนมาเลยครับว่ามันเป็นเท็จ ถ้ามันเป็นเท็จนะครับ ในตัวอย่างข้อนี้เนี่ยเมื่อเราแทนว่ามันเป็นเท็จใช่ไหมครับ เราแทนค่าความจริงออกมาแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า P เนี่ยมีค่าความจริงสองรูปแบบครับ เป็นจริงหรือเป็นเท็จ ถ้ามันขัดแย้งกันในรูปแบบนี้เนี่ยแสดงว่าประพจน์ในข้อนี้เนี่ยมันเป็นเท็จไม่ได้ ซึ่งก็คือเป็นสัจนิรันดร์นั่นเองครับ ขั้นตอนที่สองเนี่ยอาจจะต้องใช้ไหวพริบนิดนึงครับ เพื่อที่จะได้พิสูจน์ว่ามันขัดแย้งกันหรือเปล่า สองวิธีนี้นะครับ น้องๆเลือกวิธีที่ถนัดกันได้เลยเนาะ แต่พี่เนี่ยชอบวิธีที่สองมากกว่า เพราะมันสามารถทำได้เร็วกว่าครับ ไม่ต้องทำทุกๆรูปแบบ เทสแค่ขั้นตอนที่มันเป็นเท็จเท่านั้นครับ เดี๋ยวเราไปลองดูในแบบฝึกหัดกันครับว่ามันทำยังไง จะได้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น แต่ก่อนอื่นเนี่ยถ้าน้องๆยังไม่ได้ดูคลิปในการสร้างตารางความจริง หรือว่าคำเชื่อมของประพจน์ต่างๆนะครับ พี่อยากให้น้องย้อนกลับไปดูกันก่อนเนาะ เพราะว่ามันเป็นความรู้พื้นฐานที่จะใช้ในคลิปนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกัน กำหนดให้ P Q และ R เนี่ยเป็นประพจน์ครับ จงตรวจสอบรูปแบบของประพจน์ที่กำหนดให้ว่าเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่ ข้อที่หนึ่งครับ P ถ้าแล้ว Q ทั้งหมดนะครับ ถ้าแล้ว P และทั้งหมดเนี่ยถ้าแล้ว P ทีครับ พี่จะทำวิธีที่หนึ่งให้เราดูข้อหนึ่งนะครับ โดยใช้ตารางความจริงเนาะ เมื่อเราทำตารางความจริงครับ ก็แค่สร้างตารางความจริงออกมาในทุกๆแบบเลยครับ ในที่นี้จะมีทั้งหมดสามขั้นตอนครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือ P ถ้าแล้ว Q ถ้าแล้วจะเป็นเท็จได้ในกรณีเดียวครับ ก็คือเป็นจริงถ้าแล้วเท็จ ในข้อนี้เรามาดูกัน จริงถ้าแล้วจริงเป็นจริงครับ จริงถ้าแล้วเท็จเป็นเท็จครับ เท็จถ้าแล้วจริงเป็นจริงครับ เท็จถ้าแล้วเท็จเป็นจริงครับ ขั้นตอนที่สองเนี่ยเราเอาคำตอบที่ได้ออกมาเนี่ยไปถ้าแล้ว P ทีนึงครับ แสดงว่าเราเอาช่องที่สามช่องนี้ครับ ไปถ้าแล้วกับช่องที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่ง เรามาทำไปเร็วๆเลยนะครับ จริงถ้าแล้วจริงเป็นจริงครับ F ถ้าแล้วจริงเนี่ยเป็นจริงครับ จริงถ้าแล้วเท็จเนี่ยเป็นเท็จครับ ส่วนจริงถ้าแล้วเท็จก็เป็นเท็จเช่นเดียวกันครับ และขั้นตอนที่สามครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือนำก้อนสีฟ้าที่ได้ทั้งหมดเนี่ยก้อนสีฟ้าแล้วนะครับนำไปถ้าแล้วกับ P ทีหนึ่งครับ ก็จะกลายเป็น P ถ้าแล้ว Q ถ้าแล้ว P แล้วก็ถ้าแล้ว P ครับ หรือมันคือช่องที่สี่ครับ เอาใบถ้าแล้วกับช่องที่หนึ่งกันอีกสักครั้งหนึ่ง เรามาลองดูกันนะ จริง ถ้าแล้วจริงเนี่ยเป็นจริงครับ จริง ถ้าแล้วจริง อันนี้ก็เป็นจริงครับ F ถ้าแล้ว F อันนี้ก็เป็นจริงครับ ส่วน F ถ้าแล้ว F เหมือนกันเป็นจริงครับ ในข้อนี้เนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นจริงทุกประการครับ เมื่อมันเป็นจริงทุกประการเนี่ยแสดงว่าข้อนี้เป็นสัจจนิรันดร์นั่นเองครับ วิธีเช็ควิธีที่หนึ่งง่ายๆเนาะ สร้างตารางความจริงออกมา แล้วหามันทุกความเป็นไปได้เลยครับ ว่ามันเป็นเท็จได้ไหม ถ้ามันเป็นจริงทั้งหมดคือเป็นสัจจนิรันดร์นั่นเองครับ แต่เรายังอยู่กันที่ข้อที่หนึ่งอยู่นะครับ คราวนี้เนี่ยพี่จะมาทำในรูปแบบที่สองครับก็คือลองทดสอบแทนมันไปเลยครับว่ามันจะเป็นเท็จได้หรือเปล่า วิธีการแทนนะครับ เราต้องจำตารางการเชื่อมของประพจน์ให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าเราจำได้แล้วเราลองแทนทั้งประโยคเนี่ยเป็นเท็จไปเลยครับ สมมติว่าพี่ให้ประพจน์นี้เป็นเท็จนะครับ เชื่อมตัวแรกเนี่ยเชื่อมกันด้วยถ้าแล้วครับ ถ้าแล้วเนี่ยมันจะเป็นเท็จได้ในกรณีเดียวครับ ก็คือเป็นจริงถ้าแล้วเท็จ เมื่อเราได้ค่าความจริงของสองก้อนมาแล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเท็จเนี่ยมันคือ P แล้วถูกไหมครับ จริงเนี่ยมันคือค่าความจริงของทั้งวงเล็บใหญ่นี้ครับ ทั้งวงเล็บก้อนนี้เลยเนาะ แสดงว่าจริงเนี่ยมันเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วก้อนนี้ครับ ถ้าแล้วที่จะเป็นจริงได้เนี่ยมันก็มีทั้งหมดสามรูปแบบเลยถูกไหมครับ แต่ว่าเราจำได้ไหมว่า P เมื่อกี้เราเป็นเท็จแล้วครับ แสดงว่า P ในก้อนนี้ของเรานะมันจะเป็นเท็จครับ เพราะว่าเราได้มาอันนึงแล้วเนาะว่ามันเป็นเท็จ แล้วก็ลองแทนไปเลยว่ามันเป็นเท็จ ถ้าหลังเป็นเท็จเนี่ยแล้วค่าความจริงออกมาเป็นจริงนะครับ เราต้องไล่ข้างหน้าเป็นเท็จเหมือนกันครับ เพราะเท็จถ้าแล้วเท็จเนี่ยเป็นจริงครับ แสดงว่าก้อนสีฟ้าก้อนเนี่ยครับ มันจะมีค่าความจริงออกมาเป็นเท็จนั่นเองครับ มันเชื่อมกันด้วยถ้าแล้วอีกแล้วเนาะ ถ้าแล้วเนี่ยออกมาเป็นเท็จครับ มันจะได้ออกมาเป็นกรณีเดียวเท่านั้นครับ ก็คือเป็นจริงถ้าแล้วเท็จ ไม่งั้นมันจะไม่ออกมาเป็นเท็จครับ แต่ว่าเราสังเกตดีๆนะครับ อันนี้คือ P ส่วนอันนี้ก็คือ P ครับ เห็นไหมครับว่า P เนี่ยมันขัดแย้งกันเองครับ P เนี่ยมีโอกาสเป็นได้ทั้งเท็จและก็จริงลักษณะเนี้ยแสดงว่าประพจน์ในข้อนี้เนี่ยไม่สามารถเป็นเท็จได้นั่นเองครับ เพราะมันขัดแย้งกันเนาะ มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะเป็นเท็จครับ เมื่อมันเป็นไปไม่ได้แสดงว่าข้อนี้เนี่ยเป็นสัจจนิรันดร์แน่นอนครับ เห็นไหมครับว่าขั้นตอนที่สองเนี่ยมันจะทำได้เร็วกว่าเนาะ เพราะเราทำแค่วิธีเดียวคือทดสอบมันเลยว่ามันเป็นเท็จหรือเปล่า แต่วิธีการข้อนี้เนี่ยมันก็จะยากขึ้นครับ เพราะว่าเราต้องใช้ไหวพริบหน่อยนะว่าโอกาสที่จะเป็นเท็จเนี่ยเกิดจากอะไรได้บ้าง บางทีมันจะพลิกผันครับ อย่างเช่นขั้นตอนนี้นะพี่จะยกตัวอย่างขั้นตอนที่มันเป็นจริงครับ พอมันเป็นจริงเนี่ยมันก็เกิดได้หลายกรณีใช่ไหมครับ เราต้องใช้ไหวพริบหน่อยว่าอ้าวแล้ว P มันเป็น F อยู่ครับ แล้วก็แทน P เป็น F แล้วแล้วก็หาค่าความจริงต่อไปเรื่อยๆนั่นเอง พี่เชื่อว่าน้องๆหาค่าตารางความจริงได้ทุกๆคนนะครับ ถ้าน้องๆยังหาไม่ได้เนี่ยไปย้อนดูตารางความจริงกันก่อนเนาะ แต่ถ้าน้องๆหาได้แล้วเนี่ยพี่ก็เชื่อว่าน้องๆทำในวิธีการที่หนึ่งได้ทุกคนครับ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้เนี่ยพี่จะทำในวิธีการที่สองกันนะครับ ในเรื่องของการแทนว่ามันเป็นเท็จเลย เพื่อจะได้เป็นไอเดียนะครับในการทำโจทย์ให้กับน้องๆนั่นเอง ไปกันที่ข้อที่สองครับ not p ถ้าแล้ว q เนี่ยถ้าแล้วกับ not q ครับข้อนี้เราจะตรวจสอบว่ามันเป็นสัจจนิรันดร์หรือเปล่าให้เราลองแทนมันเป็นเท็จไปเลยครับถ้ามันเป็นเท็จแล้วมันไม่ขัดแย้งกันเองเนี่ยแสดงว่ามันเป็นสัจจนิรันดร์นั่นเองครับเท็จนี่คือทั้งก้อนถูกไหมครับมันเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วครับถ้าแล้วเนี่ยมันจะเป็นเท็จได้ในกรณีเดียวเนาะมันคือจริงถ้าแล้วเท็จครับเท็จเนี่ยเป็นของ not q ครับส่วนจริงเนี่ยเป็นของ not p ถ้าแล้ว q ครับเราลองแปลงกันนิดนึงครับ not q เนี่ยมันคือเท็จใช่ไหมครับ q อย่างเดียวเนี่ยมันคือจริงนั่นเองครับแสดงว่าเรารู้ได้เลยนะว่า q เนี่ยเป็นจริงเราไปดูกันที่ก้อนทางซ้ายกันบ้างครับ not p ถ้าแล้ว q เนี่ยเป็นจริงครับแสดงว่าเฉพาะ p ถ้าแล้ว q เนาะมันจะเป็นเท็จครับซึ่งมันเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วครับถ้าแล้วเนี่ยมันจะเป็นเท็จได้ในกรณีเดียวเท่านั้นก็คือหน้าจริงหลังเท็จสามารถสรุปได้เลยครับว่า p เนี่ยเป็นจริงครับส่วน q เนี่ยเป็น f เห็นไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น q เนี่ยมันขัดแย้งกันเองครับตัวแรกที่เราได้เนี่ย q มันเป็นจริงเนาะตัวที่สองที่เราได้เนี่ย q มันเป็นเท็จครับถ้ามันขัดแย้งกันในลักษณะนี้เนี่ยแสดงว่ามันไม่สามารถเป็นเท็จได้นั่นเองครับเมื่อมันไม่สามารถเป็นเท็จได้แสดงว่าในข้อนี้เป็นสัจจนิรันดร์นั่นเองครับโอเคเนาะตามทันกันเนาะทำได้สองวิธีทำจากตารางความจริงหรือว่าลองแทนมันเป็นเท็จก็ได้นะครับพี่ลองทำวิธีการที่สองนะครับก็คือลองแทนมันเป็นเท็จถ้าเราแทนมันเป็นเท็จแล้วประพจน์เนี่ยขัดแย้งกันเองครับแสดงว่ามันไม่สามารถเป็นเท็จได้เนาะเมื่อมันไม่สามารถเป็นเท็จได้ข้อนี้ก็จะเป็นความจริงเพียงอย่างเดียวก็คือเป็นสัจจนิรันดร์นั่นเองครับเดี๋ยวเราข้ามไปดูข้อที่สามกันเนาะ ข้อที่สามเนี่ยโอ้นี้มีถ้าแล้วถ้าแล้วก็ต่อเมื่อเลยนะครับ not p ถ้าแล้ว q ทั้งหมดเนี่ยถ้าแล้วกับ not p ก็ต่อเมื่อ q พี่จะใช้วิธีการที่สองในการตรวจสอบนะครับน้องๆคนไหนที่ใช้ตารางความจริงก็สามารถทำได้นะชัวร์กว่าแต่อาจจะช้ากว่านิดนึงครับวิธีการที่สองเนี่ยให้เราลองแทนมันเป็นเท็จครับแสดงว่ามันคือก้อนวงเล็บด้านหน้าครับพี่จะใช้เป็นสีฟ้าเนาะถ้าแล้วกับก้อนด้านหลังครับคือใช้สีเหลืองนี่นะครับถ้าเราแทนมันเป็นเท็จครับเชื่อมกันด้วยถ้าแล้วเนาะแสดงว่าถ้าแล้วเนี่ยมีกรณีเดียวครับที่จะเป็นเท็จก็คือจริงถ้าแล้วเท็จหมายความว่าสีฟ้าเนี่ยมันจะต้องมีค่าความจริงเป็นจริงครับส่วนสีเหลืองเนี่ยก็จะมีค่าความจริงเป็นเท็จนั่นเองพี่ขอไปทำที่สีฟ้ากันก่อนนะครับสีฟ้าเนี่ยมันคือ not p ถ้าแล้ว q ใช่ไหมครับมันจะได้เป็นจริงเนาะแสดงว่าถ้าพี่เอาแค่ p ถ้าแล้ว q เนี่ยค่าความจริงมันต้องเป็นนิเสธกันครับก็คือเป็น f f เนี่ยคือค่าความจริงของ p ถ้าแล้ว q p ถ้าแล้ว q เป็น f ได้ในกรณีเดียวเท่านั้นก็คือหน้าจริงหลังเท็จครับเราก็จะได้คำตอบออกมาชุดหนึ่งครับก็คือ p เนี่ยมันคือค่าความจริงเป็นจริงครับส่วน q เนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จเราเข้าไปดูกับก้อนสีเหลืองกันครับว่ามันขัดแย้งกันหรือเปล่าก้อนสีเหลืองเนี่ยมีค่าความจริงเป็นเท็จถูกไหมครับเมื่อกี้เราได้ p กับ q แล้วใช่ไหมครับ p เป็นจริงใช่ไหมครับแสดงว่า not p มันก็คือเท็จนั่นเองเรามาดูกันว่ามันสัมพันธ์กันไหมครับเท็จถ้าแล้วเท็จเนี่ยเป็นเท็จหรือเปล่าเท็จถ้าแล้วเท็จเนี่ยมันต้องไม่ใช่เท็จนะครับเพราะว่าถ้าแล้วเนี่ยตัวเหมือนกันมันจะได้ออกมาเป็นจริงใช่ไหมครับ แสดงว่าข้อนี้เนี่ยขัดแย้งกันและเป็นไปไม่ได้ครับในข้อที่สามนี้ก็มีสมบัติเป็นสัจนิรันดร์เหมือนกันครับถ้าตามไม่ทันเนี่ยสามารถกดหยุดพอสดูก่อนได้นะครับค่อยๆทำลองทำดูเองก่อนนะครับหรือว่าไม่เชื่อคำตอบของพี่เนี่ยก็ลองสร้างตารางความจริงออกมาดูกันได้นะครับว่ามันเป็นจริงทุกกรณีหรือเปล่าถ้ามันเป็นจริงทุกกรณีแสดงว่าเป็นสัจนิรันดร์นั่นเองครับข้อที่สี่กันครับข้อนี้เนี่ยโอ้มันก็เชื่อมมาหลายตัวอีกแล้วนะครับพี่จะใช้วิธีการที่สองเนาะเพื่อทดสอบว่ามันเป็นเท็จได้หรือเปล่ามาลองเช็คกันดูครับเมื่อพี่แทนประพจน์ในข้อนี้มีค่าความจริงเป็นเท็จครับมันเชื่อมกันด้วยเครื่องหมายถ้าแล้วอีกแล้วนะครับพี่จะใช้ก้อนสีเหลืองกับก้อนสีฟ้านะครับมันเชื่อมกันด้วยถ้าแล้วครับถ้าแล้วเนี่ยมีโอกาสเป็นเท็จได้ในกรณีเดียวเท่านั้นก็คือหน้าจริงและก็หลัง F ครับแสดงว่าก้อนสีเหลืองเนี่ยมันจะต้องมีค่าความจริงออกมาเป็นจริงครับและก้อนสีฟ้ามีค่าความจริงออกมาเป็นเท็จนั่นเองทั้งเหลืองทั้งฟ้าเนี่ยมันมีเครื่องหมายนิเสธอยู่ข้างหน้าครับพี่จะแปลงนิดนึงครับ not P และ Q เนี่ยเป็นจริงครับแสดงว่าเฉพาะ P และ Q เนี่ยมันเป็นเท็จนั่นเองค้างไว้ก่อนครับ not P ก็ต่อเมื่อ Q เนี่ยเป็นเท็จครับแสดงว่า P ก็ต่อเมื่อ Q ธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นจริงข้อนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยตายตัวแล้วนะมันจะยากนิดนึงครับ P และ Q เนี่ยเป็นเท็จถูกไหมครับแสดงว่า P กับ Q เนี่ยมีโอกาสแบบแบบไหนได้บ้างครับและเนี่ยมันจะมีเท็จได้สามแบบครับก็คือจริงเท็จเท็จจริงหรือไม่ก็เท็จเท็จลักษณะนี้ถูกไหมครับเดี๋ยวเราไปดูก้อนสีฟ้าก็ต่อเมื่อกันบ้างเนาะ P ก็ต่อเมื่อ Q เนี่ยเป็นจริงถูกไหมครับถ้ามันเป็นจริงลักษณะเนี้ยมันจะเกิดขึ้นได้สองแบบครับจริงๆหรือไม่ก็เท็จเท็จครับเราจะสังเกตเห็นอะไรไหมครับว่ามันมีเงื่อนไขหนึ่งที่เหมือนกันครับก็คือถ้าเป็นเท็จทั้งคู่พี่ลองมาแทนเป็นเท็จทั้งคู่ดูนะครับถ้า P เป็นเท็จและ Q เป็นเท็จครับเราจะสังเกตเห็นเลยนะครับว่ามันไม่ได้ขัดแย้งกันเลยนะครับมันเป็นไปได้ขึ้นมาครับเพราะฉะนั้นถ้า P และ Q เป็นเท็จทั้งคู่นะครับแสดงว่าในข้อนี้ไม่ใช่สัจนิรันดร์นะครับทำไมไม่ใช่สัจนิรันดร์ครับเพราะว่าเราลองแทนมันเป็นเท็จแล้วมันมีโอกาสที่มันเกิดขึ้นได้จริงๆครับก็คือ P เป็นเท็จและ Q เป็นเท็จเมื่อ P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จประพจน์ในข้อนี้มันจะเป็นเท็จครับเมื่อมันมีโอกาสที่เป็นเท็จหนึ่งกรณีแสดงว่ามันไม่ใช่สัจนิรันดร์นั่นเองครับ
ก่อนที่เราจะไปกันต่อ ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์กับน้องๆ อยากให้น้องๆช่วยกันกดไลค์วิดีโอนี้ และกด subscribe ช่อง TUENONG ไว้ด้วยนะครับ YouTube จะได้จัดวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้เห็นวิดีโอนี้ด้วย
พอเห็นภาพกันได้ไหมครับทั้งสี่ข้อเนาะสัจนิรันดร์คือความจริงทุกประการครับเดี๋ยวเราไปลองทำแบบฝึกหัดกันนะครับพี่อยากให้เราลองสร้างประโยคที่เป็นสัจนิรันดร์ขึ้นมาสักหนึ่งประโยคครับถ้าน้องๆได้ประโยคเป็นอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับแต่ถ้าน้องๆมีคอมเมนต์เพิ่มเติมหรือว่าเนื้อหาไหนที่อยากได้เพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ไว้ที่ด้านล่างได้เช่นเดียวกันครับพี่จะได้รู้เนาะว่าน้องๆอยากได้เรื่องไหนกันเดี๋ยวพี่จะทำออกมาเพิ่มนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดในการให้เหตุผลในคลิปต่อไปกันเลยครับ
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปดูเนื้อหาอื่นๆเพิ่มเติมในช่องหรือทางเว็บไซต์ TUENONG ได้เลยนะครับ มีเนื้อหาดีๆรอน้องๆอยู่มากมายเลย